ปั้นสัตว์อสูรให้เทพด้วยการปั๊ม skill ตอนที่ 10 ถึงตอนที่ 11 skill แข็งตัวอย่างนั้นเหรอ นี่นายกำลังจะบอกฉันว่านายได้เรียนรู้ skill นี้หลังจากที่นายงีบหลับไปอย่างนั้นสินะ ก็พอรู้มาอยู่ว่ามิติแห่งการฝึกฝนจะสามารถส่งเสริมการเติบโตได้ แต่ฉันก็ไม่คิดว่านายจะสามารถเรียนรู้ skill ได้ไวขนาดนี้ หลินฉิวจู่บอกกับฉันว่านายจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย1สัปดาห์เพื่อเรียนรู้ skill ใหม่ แต่ดูนายตอนนี้สิ พวกเรามาทำความสะอาดที่แห่งนี้กันเถอะ ทำความสะอาดเหรอ ช่างมันก่อนเถอะ เดี๋ยวฉันจะสอน skill การแข็งตัวด้วยคู่มือ skill เล่มนี้ให้ skill การแข็งตัวของฉียี่น่าจะอยู่เพียงแค่ระดับเริ่มต้นเท่านั้น โดยปกติแล้วเพื่อที่จะเพิ่มความเชี่ยวชาญของ skill ระดับต่ำจนไปถึงระดับเชี่ยวชาญแล้วล่ะก็ จะต้องมีการฝึกฝนอย่างจริงจังอย่างน้อย1เดือน มันจะต้องใช้เวลากี่วันกันแน่นะถึงจะไปขั้นสูงสุดได้ การสอน skill ด้วยคู่มือ skill นั้นจะต้องอาศัยพลังงานเป็นจำนวนมาก บางทีฉันอาจจะต้องลองใช้ skill ที่ไร้ประโยชน์ที่สุดในหนังสืออย่าง skill หม่อนไหม และดูว่ามันจะใช้พลังงานมากแค่ไหนกันนะ การเรียนรู้ skill ศูนย์จอมเขมือบเหล็กไม่สามารถเรียนรู้ skill นี้ได้ ฉันควรมองหาสัตว์อสูรตัวใหม่เพื่อทดลองที่ไหนดีนะ นั่นยังไงล่ะ ไปจับมันเลยแต่ว่าอย่าทำร้ายมันนะ นี่นะเป็นการต่อสู้ครั้งแรกของนายหลังจากที่นายได้เรียนรู้ skill แล้ว เพราะงั้นนายจะต้องตั้งใจให้ดีนะ ต่อสู้อย่างนั้นเหรอ ทำได้ดีมากฉียี่ มีเพียงแค่โอกาสเดียวเท่านั้น ฉันจะต้องให้เจ้าหนอนฝ้ายเขียวนี้เรียนรู้ skill ฉันจะไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือไปได้เด็ดขาด นายจะรีบไปไหนกัน skill ที่ฉันเชี่ยวชาญระหว่างการฝึกงานมาตลอด 3 เดือน ก็คือวิธีถอดหม่อนไหมของนายยังไงล่ะ มันไม่มีประโยชน์สำหรับฉันหรอกนะ นายควรที่จะต้องร่วมมือกับฉันเสียดีๆ หรือจะให้ฉันเอานายเป็นอาหารให้กับเจ้าหมีตัวนั้น ฉันสามารถกินมันได้ใช่ไหม skill หม่อนไหมสามารถสอนได้ ถ่ายทอด skill หม่อนไหม นี่ฉันแพ้แล้วอย่างนั้นเหรอ ฉันรู้สึกหิวเหนื่อยแล้วก็ง่วงนอนในคราวเดียวกัน เอ๊ะ ลายที่2เพิ่มขึ้นมาแล้ว นี่หมายความว่าฉันสอนได้สำเร็จแล้วอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้นั้นประสบการณ์การใช้ skill หม่อนไหมได้เข้าไปยังจิตใต้สำนึกของหนอนฝ้ายเขียว มันเป็นความรู้สึกที่แข็งแกร่ง นายเริ่มมีความชำนาญในการใช้หม่อนไหมมาเพิ่มแล้วสินะ แม้ว่าหม่อนไหมของนายจะแข็งแกร่งขึ้นมาแล้ว แต่ก็ยังเปล่าประโยชน์สำหรับฉันอยู่ดี ฉันดีใจนะที่ตอนนี้พวกเราร่วมมือกัน ความเชี่ยวชาญด้านหม่อนไหมของนายเพิ่มขึ้นจากระดับเริ่มต้นเป็นระดับที่สูงขึ้น คุณภาพของใยนี้เทียบเท่ากับใยของหนอนฝ้ายเขียว ระดับสูงที่เลี้ยงอยู่บนต้นไม้วิญญาณในฐานการเพาะพันธุ์ มันอาจจะขาดการเติบโต แต่ว่าความเชี่ยวชาญด้านหม่อนไหมนั้นดีที่สุดอย่างแน่นอนระดับของมันนั้นเพิ่มขึ้นควบคู่ไปกับความชำนาญใน skill นี่หมายความว่าหนอนฝ้ายเขียวได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งที่2เนื่องจากว่าความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นของ skill อย่างนั้นหรอ หรือบางทีพลังบางอย่างของฉันอาจจะถูกส่งผ่านไปยังมันเมื่อฉันสอน skill นี้ ไม่ว่ากรณีใดการทดสอบก็ประสบความสำเร็จ ตอนนี้ฉันก็มีเรี่ยวแรงเหลืออยู่บ้าง แต่ฉันสงสัยว่าฉันจะสามารถสอน skill อื่นได้ด้วยไหมนะ เอ๊ะ skill ติด cooldown ในการสอน 8 ชั่วโมงอย่างนั้นเหรอ มี cooldown ด้วยอย่างนั้นเหรอ แม้ว่ามันเป็นเรื่องที่สามารถยอมรับได้ ตอนนี้ฉันอาจจะมีพลังเหลือเฟือ แต่การฝืนใช้มันโดยไม่คิดอะไรจะทำให้ฉันหมดพลังได้ ก็เลยมี cooldown 8 ชั่วโมงเพื่อเป็นการป้องกันเรื่องนี้สินะ ฉันสามารถฟื้นตัวได้หลังจากที่ฉันกินอาหารและพักผ่อนให้เพียงพอ ฉันจะต้องฝึกฝนร่างกายของฉันให้ดีถ้าหากว่าฉันต้องการใช้คู่มือ skill เล่มนี้ ถ้าหากว่าการสอน skill ขั้นเริ่มต้นจะติด cooldown ที่ 8 ชั่วโมง การสอน skill ที่อยู่ในระดับต่ำอาจจะต้องใช้เวลา 1 หรือ 2 วันในการฟื้นตัว แล้วถ้าหากว่าเป็น skill ระดับกลางแล้วก็ระดับสูงล่ะ ฉันสงสัยว่ามันจะมีอาหารหรืออาหารเสริมอะไรที่สามารถช่วยลดระยะเวลาในการ cooldown ได้ไหมนะ ฉันจะได้ฟื้นฟูสภาพร่างกายของฉันได้อย่างรวดเร็วหลังจากที่ฉันสอน skill แม้แต่สัตว์เลี้ยงก็ยังมีอาหารเสริม แน่นอนว่ามันก็ต้องมีอาหารเสริมสำหรับ tamer ด้วยเช่นกันสิณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
โอเคครับก็จบไปกับ part นี้นะครับ ใน part นี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับ แต่เรียกได้ว่าเดี๋ยวมาทีละ 2 ตอน 2 ตอนแน่นอนอาจจะมี part ยาว part สั้นสลับกันไปนะครับ ช่วงนี้ก็โอ้โหงานอะไรก็ไม่รู้นะครับ ใกล้สงกรานต์ละเข้ามารัวๆเลยนะครับ เวลาก็มีน้อยยังไงก็ต้องขออภัยด้วย มันอาจจะผิดเพี้ยนจากตารางไปบ้าง แต่พยายามจะลงให้ทุกวันเลยนะครับ ยังไงไว้เจอกันอีกทีครับ สวัสดีครับ